สวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาอยู่กันที่ฟ้าเจริญยางยนต์อีกแล้ววันนี้ที่มาไม่ใช่อะไรโอ้โหมีอะไรจะแนะนำมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำสำหรับคนที่ใช้โอ้โหนี่รถกระแสจริงๆกับ Neta V โอ้โหนี่คนที่ชอบความประหยัดประหยัดแล้วประหยัดอีกประหยัดแล้วก็ต้องประหยัดอีกโอ้โหเราคิดค้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบ feeling ดีๆที่มาจากโรงเดิมแล้วมันแบบใส่แล้วต้องพกยาดมอ่ะเวียนหัวนั่งแล้วก็เวียนหัวเซไปเซมาคลิปที่แล้วทำโช้คมา ให้รุ่นนี้โอ้โหปรากฏว่าฮือฮาขายดีมากๆขายดีจนไม่พอขายโอ้โหทำไงก็ทำมาเยอะๆดิครับนี่ตอนนี้มาแล้วเต็มระบบนะใครสนใจโช้ครุ่นนี้มาได้นะครับรับรองยาดมที่ใส่กระเป๋าอยู่ ที่ใส่ตะกร้าหมากอยู่อะทิ้งได้เลยนะครับ <laughs> เราวัยรุ่นไม่ต้องใช้รถดีๆรับรองขับแล้วไม่เวียนหัว วันนี้มีทีเด็ดมาอีกแล้วสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าล้อมันเป็น4รู114โอ้โหหาใส่ยากหารูตรงๆเฉพาะจริงๆแล้วมันหายากต้องหารูเผื่อรูเต็มไปหมดบางคนไม่ชอบรูก็ต้องเอาแบบรูน้อยๆนะเรื่องรูพี่ถนัดบอกงั้นนี่วันนี้มาจัดให้เดี๋ยวมี product ใหม่ๆที่มานำเสนอบอกเลย Limited Edition ฟ้าเจริญยางยนต์ที่เดียวเท่านั้นบอกเลยว่าลายนี้ไม่ต้องไปหาที่อื่นนะครับบอกโอ้ยที่นี่ ไกลเหลือเกินอยู่นนทบุรีโอ้โหเดี๋ยวไปหาแถวบ้านก็ได้รับรองว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าเป็นคำว่า Limited Edition ต้องฟ้าเจริญยางยนต์ที่เดียวเท่านั้นสำหรับเอาใจคนที่ขับ Neta V ฮะไปดูกันนะครับว่าล้อลายนั้นคือล้ออะไรโอ้โหนี่ฮะ ผมเลยครับที่ออกแบบไม่ได้ออกแบบดีกว่าเขามีแบบอยู่แล้ว <laughs> จะมาขิงบอกว่าออกแบบเขามีแบบอยู่แล้วนี่ลายยอดฮิตเป็นลายแนวแบบเขากวางนะครับเขาเรียกว่า FIR โอ้โหเป็นล้อนวัตกรรมผลิตแบบ Flow Forming เป็นล้อเบานั่นเองครับเราทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ ชอบการประหยัดแน่ประหยัดแล้วต้องประหยัดอีกขับดีแล้วต้องขับดีอีกนะตามสโลแกนของเรามันประหยัดอย่างไรโอ้โหครับประหยัดแล้วต้องขับดีด้วยนี่นะฮะล้อนะครับจะเป็นล้อแบบนี้นะฮะผม สั่งผลิตมา Limited Edition มี2สีนะครับสีนี้เขาเรียกว่าสี V Black เป็นดำเงานะครับแต่ว่าจะมีเกล็ดเม็ดอยู่ด้านในนะครับนี่นะถ้าออกแดดจะเห็นเป็นวิบวับวิบวับนี่นะฮะรูนะฮะจะเจาะเป็น PCD 4รู114ตรงรุ่นนะฮะนี่นะฮะ เจาะรูให้เรียบร้อยนะครับส่วนนะครับสเปคล้อก็จะเป็นสเปคขอบ15นะครับ กว้าง7นิ้วออฟเซ็ต35 ออฟพอดีรถแน่นอนไม่ล้นไม่ยื่นและก็ไม่หุบนะครับ ส่วนสีจะมี2สีตามที่บอกนะก็คือสี Hyper นี่ Hyper จะออกสีแบบนี้นะเป็นสีเงินเงินสำหรับคนที่ชอบเรียบๆนะครับแบบแม่บ้านแม่บ้านไม่ชอบแนวดุดันมากนะครับชอบแบบหรูหราชอบแบบแนว clean ตัวนี้เหมาะสมนะครับแต่สำหรับสีกระแสต้องสีนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบความดุดันความเข้มนะครับ สไตล์แบบโหดๆนี่ตัวนี้เลยนะครับ2นี่มีอยู่2สีเลือกง่ายไม่ต้องกลัวนะครับส่วนตัวยางนะครับเราจะจัดให้เป็นยาง Nexen นะครับนี่นะครับ SU4 นะครับที่จัดตัวนี้ให้นะครับนี่สเปคนะครับเป็น195 60 15เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์สเปคกันอีกทีนึงนะครับที่จัดตัวนี้ให้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับ เป็นยางที่มีรับประกันที่ดีนะครับสำหรับคนที่เลือกใช้นะครับเหมือนซื้อความเสี่ยงไปในตัวนะครับก็คือมีรับประกันทุกกรณีเลยก็ว่าได้ถ้ายางเสียหายเคลมฟรีเลย1ปีนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินเปล่าซื้อทีเดียวจ่ายทีเดียว1ปีการันตีตลอดนะครับเรามาดูสรรพคุณนะครับพูดเหมือนยารักษาโรคนะครับสรรพคุณของตัวนี้ทำไมถึงบอกว่ามันดีกว่าเดิมครับในเรื่องของน้ำหนักพอล้อเป็นล้อ flow forming นะครับ flow forming ชื่อของ flow forming ก็คือเป็นล้อเบาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ล้อเนี่ย diameter จะเพี้ยนไหมสำหรับคนที่เลือกใช้ ขอบ 15 ลด step ลงมาอันนี้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับจะเป็น 185 55 16 นะครับนี่นะครับยางติดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ของเราจะจัดให้เป็น 195 60 15 เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า diameter จะไม่เพี้ยนนะครับ เห็นไหมครับเห็นนะฮะ พอดีนะครับเป๊ะเลยนะครับ ความสูงใกล้เคียงเดิมนะครับ ส่วนต่างใกล้เคียงเดิมนะครับแต่ที่ได้ก็คือดูด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่ได้จากการเปลี่ยนขอบ 15 คือแก้มยางที่หนาขึ้นเห็นไหมครับรถจะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ นี่ฮะสิ่งที่ได้สำหรับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ขอดูล้อเดิมก่อนนะครับ ล้อเดิมที่ติดมานะครับ น้ำหนักของล้อกับยางใส่แล้วรวม โอเคนี่อันนี้ขนาดล้อเดิมนะครับขอบ 16 เดี๋ยวเรามาดูกันแบบจะๆเราไม่ได้มโนครับว่ามันเบากว่าจริงมันไม่ได้มโนนะครับว่าใส่แล้วมันจะดีกว่าจริงเราต้องออกมาเป็นให้ลูกค้าได้ดูครับว่ามันต่างกันยังไงมันต้องมีข้อแตกต่างเอ้ามาดูเลยดีกว่าโอ้โห เบานะเนี่ย เบาเหงื่อแตกซิกเลยฮะนี่เอามาดูก่อนน้ำหนักนะครับของล้อเดิม standard โอ้โหนี่ 15.92 โอ้โหนะฮะนี่คือล้อโรงงานนะครับ กับยางที่ติดมากับรถน้ำหนัก 15 กิโลกรัมจุด92 ก็ประมาณ 16 กิโลกรัมแล้วกันนะครับสำหรับของเดิมๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เราจะใส่นะครับ ตัว ที่เราจะใส่ก็คือยางจะเป็นสเปคนี่นะครับ195 60 15 นะครับ กับล้อ Flow Forming สีนี้นะครับที่เราจะใส่ เรามาดูน้ำหนักล้อรวมยางนะครับ ของล้อที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ เป็นล้อ Flow Forming นี่ Flow Forming ดูง่ายๆนะดูลายเส้นการรีดนะครับนี่ นะครับ อันนี้ผลิตจากโรงงานไทยอลอยวิวนะครับนี่นะครับ โหมาตรฐานล้อมาตรฐานสี เนียนกริบบอกงั้นเลยเนียนกริบเอ้ามาดูน้ำหนักกันสักทีนะครับ เพื่อนๆอาจจะรอลุ้นอยู่ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับสเปคออกมาคือ 13 กิโลกรัมโอ้โหดูฮะน้ำหนักหายไปตกวงแล้ว 3 กิโลกรัม 3 4 12 รับรองขับดีขึ้นแน่นอน สิ่งที่ได้นะครับ จากการเปลี่ยนล้อเป็นยางคือความนุ่มมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเนื้อยางหนาขึ้นนะครับ สิ่งที่ได้อันดับ 2 ก็คือความประหยัดสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ย ผมบอกเลยวิ่งได้กิโลเยอะขึ้นแน่นอนจาก standard นะครับ เพราะว่า โหลดภาระ ของรถน้อยลงนะครับ อะไรที่แบกภาระน้อยลงต้องวิ่งได้ดีขึ้นแน่นอน นะครับ แล้วก็สเต็ปโช้คแบบนั้นนะครับ รอเฟี้ยวเฟี้ยวนุ่มหนึบเปิ้ลจัดให้ เซตนี้มีโปรโมชั่น เดี๋ยวรอตอนจบอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับ ผมสำหรับคนที่ใช้ Neta V เรามีชุดโปรโมชั่นล้อยางโช้คให้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน รอชมครับผม ก่อนติดตั้งนะครับนี่เรามีอุปกรณ์ให้ครบนะครับกับเซตนี้นะฮะนี่เขาเรียกว่าแหวนกันสั่นนะครับสำหรับ Neta V นะครับเราต้องใส่ให้มันพอดีนะครับนี่นะครับ เป๊ะเลยนะครับ เอาออกแล้วก็เอาเข้าครับมันเป็นปลอกครับเป็นปลอกกันสั่นนะครับ มาตรฐานนะครับของเราติดตามนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นน็อตล้อนะครับน็อตล้อจะเป็นน็อตพิเศษแบบนี้นะเป็นสีไดไทเทเนียมนะครับที่เราจัดให้ลูกค้าแบบสวยๆเลยนะครับนี่อันนี้มีอยู่ในชุดเลยนะครับนี่ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ มันจะเป็นน็อตพิเศษนะครับ นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกสำหรับใส่นะครับนี่นะครับ ให้มันตรงรุ่นของเขานะครับนะครับ ในชุดก็จะมีเซตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่กับรถดูนะครับว่าออกมาสวยแบบไหน เดี๋ยวลงรถดูว่าจะเข้ารูปเข้าแบบเป็นยังไง รอติดตามชมนะครับกับ Neta V ฟ้าเจริญยางยนต์ครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้โห บอกเลยว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับกับ Neta V โอ้โห ล้อสเปคที่เราจัดให้นะครับ เป็นขอบ 15 ลาย FIR โอ้โห สีดำ V Black โคตรหล่อนะครับ มาพร้อมกับยาง Nexen SUC 195 60 15 โอ้โห เป็นชุดที่แบบมีความเบานะฮะ มีความนุ่มนวลขึ้นแน่นอนกับสเปคล้อยางแบบนี้นะฮะ แล้วก็ชุดโช้คที่เราจัดกันก็คือโช้คสเต็ปฟ้าเจริญยางยนต์ครับ ตัวนี้ปรับได้ 9 ระดับนะครับ แข็งอ่อนได้ 9 ระดับแน่ เซ็ตโปรโมชั่นนะฮะ คนที่กำลังเฝ้าดูอยู่ครับว่าเซ็ตนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ล้อเปล่าๆนะครับ 15,000 บาทนะครับ ยาง Nexen นะฮะ เส้นละ 2,000 บาทนะครับ 8,000 กับ 15,000 23,000 นะครับ ส่วนตัวโช้ค 5,900 ก็จะเป็น 28,900 นะครับ เราไม่ขายนั่นไง มาอีกแล้วโปรโมชั่นร้อนแรงนะครับสำหรับคนที่ใช้ Neta V นะครับ 20 คันแรกนะครับ เรามีแค่ 20 ชุดเท่านั้นสำหรับล้อรุ่นนี้นะครับ มี 2 สี สีละ 10 ชุดนะครับ สีดำกับสี Hyper นะครับ ราคาล้อยางโช้คมอบให้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ใช้ Neta V และดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เราจะไม่มีโปรโมชั่นนี้หน้าร้านนะครับ ถ้าบอกว่าจะมาใส่ต้องบอกว่ามาจากคลิป YouTube เท่านั้น ราคาเปิดตัวกันแล้วครับ 25,900 บาทนะครับ โอ้โห ลดไปทันที 3,000 บาทบอกเลยว่าโคตรคุ้มสำหรับสเปคแบบนี้ พอดีพอดี รับรองการันตีว่าไม่ยื่นไม่ล้นเสมอเป๊ะนะครับ ครบเซตด้วยปลอกกันสั่นน็อตล้อ ผมมีให้พร้อมเรียบร้อยในชุดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ กับชุดโปรโมชั่น 25,900 Neta V ผมจัดให้รับรองดีแน่นอน วันนี้นะฮะ ก็ลาไปก่อนกับ Neta V คันงามคันนี้หล่อๆเฟี้ยวๆ ใครอยากได้แบบนี้มาเลยฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ อยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ มาไม่ถูกก็พิมพ์ Google Map ภาษาไทยได้เลย ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ ฝากช่องด้วยนะ ฟ้าเจริญยางยนต์ กด Subscribe กด ปักตะไคร้ <laughs> เอาหน่อย กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับ Neta V รถสายประหยัดเราก็ทำให้มันประหยัดมากขึ้น แล้วเจอกันนะครับ ฟ้าเจริญยางยนต์ Neta V bye bye สวัสดีครับ